นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ แนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงระบบ ด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ KidBright โดยใช้กระบวนการ พี ดี ไอ อี อาร์ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ จัดทำโดยนายธนชนมาศละออ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ความสำคัญและความเป็นมา การศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ และเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และช่วยพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ ซึ่งเป็นทรัพยากรส่วนบุคคลที่มีความสามารถอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้มีความเจริญก้าวหน้าในด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และเทคโนโลยี ปัจจุบันเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันที่สูงขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม รวมทั้งด้านการศึกษา ประเทศที่ยืนอยู่บนเวทีได้อย่างสง่างาม สืบเนื่องจากคนในชาติได้รับการพัฒนาการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ ดังนั้น การจัดการเรียนรู้ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งหวังให้ผู้เรียนแต่ละคนไม่อยู่นิ่ง กระตือรือร้น และคิดค้นหาความรู้และคำตอบอยู่ตลอดเวลา อยากเรียน อยากรู้ อยากหาคำตอบ มุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดการคิดสร้างสรรค์ ที่จะนำไปสู่การผลิตนวัตกรรม การสร้างอาชีพ และการเรียนรู้ด้วยตนเอง และมุ่งหวังให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ จากความสนใจรายบุคคล และจากการรวมตัวของผู้เรียนที่มีแรงผลักดันเป็นทีม สภาพการจัดการศึกษา มีผลมาจากปัจจัยที่บ่งชี้คุณภาพการจัดการศึกษา จำเป็นต้องมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ และการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะด้านการจัดหาสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การพัฒนาสื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเฉพาะการใช้สื่อและนวัตกรรมการสอน และวิธีสอนหลายๆวิธี จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง ตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการเรียนรู้ของผู้เรียนในปัจจุบันยังถูกผูกขาดการบอกของครู ทำให้ผู้เรียนไม่เกิดการฝึกทักษะการคิด และไม่สามารถต่อยอดความรู้ต่างๆได้ ซึ่งทักษะดังกล่าวเป็นสิ่งจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น ครูยุคใหม่จึงจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพื่อให้การเรียนรู้ของผู้เรียนมีความคงทน และความสามารถนำมาปรับใช้กับบริบทต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โทนี่ แวกเนอร์ อาจารย์ผู้ร่วมก่อตั้ง Change Leadership Group แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ให้ความสำคัญกับทักษะด้านอารมณ์ หรือ Soft Skill มากเป็นพิเศษเช่น ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ความเป็นผู้นำ เป็นต้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีทักษะอื่นๆ ที่ต้องให้ความสำคัญ ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดเชิงระบบ ด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ KidBright โดยใช้กระบวนการ พี ดี ไอ อี อาร์ ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิดเชิงระบบ การคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงระบบ ด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ KidBright จนออกมาเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เช่น กิจกรรมการเรียนรู้ที่หนึ่ง Black End ตัวน้อย กิจกรรมการเรียนรู้ที่สอง หุ่นยนต์ตัวนิด นักคิดตัวน้อย และกิจกรรมการเรียนรู้ที่สาม Mind Engineering ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว ได้นำกระบวนการ พี ดี ไอ อี อาร์ เข้ามาช่วยขับเคลื่อนให้ตัวนักเรียนเกิดทักษะและกระบวนการคิดเชิงระบบ แบ่งเป็น ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง P Plan ขั้นตอนการวางแผนการทำงาน มุ่งให้ผู้เรียนได้มีทักษะในการวางแผนการทำงาน ด้วยตนเอง การวางแผนการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักการทำงานเป็นทีม เกิดภาวะผู้นำ และผู้ตาม เกิดการยอมรับซึ่งกันและกัน โดยแต่ละกิจกรรมออกแบบมาเพื่อให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม รู้จักการวางแผนการทำงาน มอบหมายภาระงาน ความรับผิดชอบภายในกลุ่มงานของตนเอง ขั้นตอนที่สอง D Design ขั้นการออกแบบชิ้นงาน การทำงาน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ เกิดทักษะการออกแบบเชิงนวัตกรรม การคิดอย่างเป็นระบบ ผ่านการเขียนแผนผังลำลอง และการออกแบบแผนผังการทำงานโฟลว์ชาร์ต ทำให้เกิดการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างสร้างสรรค์ จนเกิดนวัตกรรมที่สามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้ในชีวิตประจำวัน ขั้นตอนที่สาม I Implement ขั้นตอนการลงมือปฏิบัติ การลงมือทำ การปฏิบัติหรือการลงมือกระทำ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ นักเรียนได้รับอิสระริเริ่มความคิด และลงมือทำตามความคิด เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากการกระทำ ฝึกปฏิบัติ ฝึกคิด ฝึกลงมือทำ ฝึกทักษะกระบวนการต่างๆ ใช้กระบวนการแก้ปัญหาด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมบอร์ดสมองกลฝังตัวคิดไบรท์ ขั้นตอนที่สี่ E Evaluation ขั้นตอนการประเมิน ตรวจสอบชิ้นงาน เป็นการตรวจสอบ ทดสอบ หรือทดลองชิ้นงานในการทำงาน ว่ารอบคอบ รัดกุม ครอบคลุม และสามารถปฏิบัติตามได้หรือไม่ รวมถึงการประเมินผลการทำงาน ว่าเกิดอุปสรรคหรือปัญหาใดหรือไม่ และจะแก้ไขอย่างไร ตลอดจนประเมินผลงานที่ทำสำเร็จแล้ว ว่ามีคุณภาพตามเป้าหมายที่ได้วางไว้หรือไม่ ใช้เวลา ค่าใช้จ่าย และแรงงานเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ขั้นตอนที่ห้า R Reflect ขั้นตอนการสะท้อนผล อภิปรายร่วมกัน นำมาเป็นกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดของนักเรียน ผ่านการแสดงความคิดเห็น การแสดงออก การยอมรับฟังข้อคิดเห็นของผลงานที่เกิดจากการทำงาน เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับปรุงแก้ไขแผนงาน การทำงาน และผลงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว พบว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ สูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบก่อนการเรียนรู้แบบ พี ดี ไอ อี อาร์ จะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ ประสิทธิภาพ มีความสุขในยุคการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด